ช่วงชวนชิม ชวนใช้กับ EPP
สวัสดีครับ ผมโน้ตนรเศรษฐ์นะครับผมเป็นเจ้าของร้านกะเพราป่ะล่ะนะครับ ร้านเรานะครับผมเปิดมาแล้ว 6 เดือนนะครับ ซึ่งทางร้านเราเนี่ยขายแต่กะเพราโดยเฉพาะนะครับผมซึ่งเป็นสูตรเฉพาะของทางร้านนะครับผมไม่ว่าจะทานเผ็ดหรือไม่เผ็ดเนี่ยนะครับ ทุกคนก็สามารถเข้าถึงได้ทานได้นะครับ เมนูที่แนะนำนะครับคือกะเพราหมูกรอบนะครับ เพราะว่าทางร้านทำหมูกรอบเอง แล้วก็มีเมนูแนะนำก็คืออื่นๆ เช่น เมนูหมูสับ เมนูเนื้อสับนะครับผม ร้านเราเป็น Delivery อย่างเดียวนะครับ ร้านเราใช้กล่องอาหารมีฝาปิดสนิท สามารถนำเข้าไมโครเวฟได้
อยากทานกะเพรารสชาติเด็ดๆนะครับ ลองแวะมาดูนะครับ ร้านนี้กะเพราป่ะล่ะร้านอยู่ไหนฮะ
ร้านอยู่ในซอยอิสรภาพ 45 นะครับผม ตรงเข้ามาเลี้ยวขวาสุดซอยนะครับ
ร้านเปิดกี่โมงครับ
เปิดตั้งแต่ 9 โมงครึ่งถึง 2 ทุ่มนะครับ
หยุดวันไหนบ้าง
หยุดวันอาทิตย์นะครับผม
หยุดวันอาทิตย์นะครับ วันนี้เราก็มีกล่องอาหารจาก EPP ครับสะอาดสะดวกใช้เพิ่มมูลค่านะครับ มอบให้ทางร้านเอาไว้ใช้ Delivery ซึ่งเหมาะกับร้านนี้มาก มอบให้ 1 ชุดนะครับ
ขอบคุณครับ
แล้วก็ EPP นะครับ ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกร้านอาหารนะครับ สู้ให้พ้นภัยโควิดนะครับ
สนับสนุนโดย EPP บรรจุภัณฑ์ที่ใส่ใจคุณ